สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ วันนี้ได้ลงมาวัดกับพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นสักอนิจจา เฮ็ดกองบุญนำนะครับ ผู้เฒ่าผู้เพิ่นที่ล่วงลับไปหลายฟ้าหลายปีแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นลูกหลานได้เฮ็ดบุญนำนะครับ เขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นกองหดนะครับ กองบุญกองหด บ่แม่นกองบวชเด้อพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็คือมาทำพิธีอยู่ทางวัดนะครับ เพราะว่าสิเอากระดูกเข้าธาตุนะครับ เอาอันนี้เพิ่นเข้าธาตุเข้ากำแพงนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ล้มอันเสียหายตายเสียจากไปตั้งแต่ 10 กว่าปี 20 ปีพุ้นล่ะครับ ประมาณพุ้นครับ แต่ว่าลูกหลานก็เลยมาเฮ็ดบุญนำเพิ่นนะครับ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกองหด บ่แม่นกองบวชเพิ่นว่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีทางศาสนาอยู่นะครับ ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์นะครับ เพิ่นมาเฮ็ดยามมื้อแลงนะครับ ก็เพื่อสิตามฮีตตามคองตามประเพณีนะครับ อันนี้ก็คือเฮ็ดอยู่วัดเลยครับ บริเวณวัดบ้านจารย์หลอยนะครับพี่น้อง วัดนี้บ่มีเมรุเด้อพี่น้องเด้อ จารย์หลอยก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ ช่วงอันมีงานศพนะครับ เผาศพเป็นกองฟ้อนสิอยู่ทางพุ้นนะครับ เป็นเผาแบบกองฟ้อนนะครับ แต่ว่าบ่มีเมรุนะครับ ผมอยากเฮ็ดผ้าป่าอยู่ แต่ว่าก็ช่วงนี้มันคาโควิดนะครับ ก็เลยบ่ทันได้กล้าเฮ็ดปานใดนะครับ นี่คือบริเวณวัดก็ร่มรื่นดีนะครับ ทางนี้ก็นะครับ ทางด้านพระสงฆ์เพิ่นก็กำลังทำพิธีทางศาสนานะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ได้มากันมาลงมาทางวัดนะครับ พากันมาเฮ็ดอันนี้เพิ่น มื้อแลงก็สิมีหนังนะครับ หนังกลางแปลงมื้อแลงนะครับ เดี๋ยวจารย์หลอยก็สิลงไปเบิ่งนำเพิ่นอยู่นะครับ มื้อแลงนะครับ เมื่อวานนี่ก็ เมื่อคืนนี่ก็มีหมอลำนะครับ ทางบ้านน้อยนะครับ จารย์หลอยก็ได้เอาทีมงานหลอยซี่นะครับ ไปซอยเพิ่นทางพุ้นนะครับ เมื่อวานนี้ แต่มื้อนี้ก็เป็นทางพี้นะครับ สองงานนะครับ แต่ว่างานเมื่อคืนนี่เป็นงานเพิ่นเฮ็ดกองบุญบวชนะครับ พระใหม่ก็มีสองรูปนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นกองหด กองหดนี่คือบ่ได้บวชนะครับ เพื่อสิเอาอัฐิเข้าธาตุนะครับ นี่แหละครับ เป็นฮีตคองนะครับ ประเพณีกะว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นการเฮ็ดบุญนะครับ นำผู้เพิ่นล่วงลับไปนะครับ อาจสิโดน ลูกหลานเนาะแต่เฮ็ดนำก็มีนะครับ ผู้ลางคนก็ 20 ปี 30 ปี ลูกหลานจั่งเฮ็ดนำก็มีนะครับ พี่น้องครับ นี่คือฮีตคองประเพณีทางบ้านจารย์หลอยนะครับ พี่น้อง เพราะว่าการเอาเฮ็ดกองบุญกองหดกองบวชนี่ก็ต้องเอาความพร้อมนะครับ ของสมาชิกในครัวเรือนลูกหลานนะครับ สุผู้สุคนนะครับ ก็ส่วนมากก็มันก็สิเน้นไปทางเรื่องปัจจัยนะครับ พี่น้อง คันปัจจัยเฮาบ่มีก็เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดง่ายนะครับ คันปัจจัยมีแหน่เพิ่นก็ตุ้มลูกตุ้มหลานมาเฮ็ดนะครับ เฮ็ดให้ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะครับ ว่าสิเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับ ก็ลูกหลานอยากเฮ็ดประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าคันเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดกองบวชนะครับ บ่คืองานบุญบวช คันบุญบวชนี่ก็คือบวชพร้อมแล้วก็มีกองบุญนำนะครับ นี่ก็เฮ็ดกองบุญซื่อๆ นะครับ แต่ว่าบ่ได้บวชนะครับ ก็ทำพิธี มื้อนี้ก็ทำพิธี มื้ออื่นก็ตักบาตรแต่เช้านะครับ มื้ออื่นก็คือว่าตักบาตรพระแต่เช้า แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ มื้อแลงนี่ก็สิเป็นการ อิหยังล่ะ เขาเจ้าเอิ้น การเสพการงานนะครับ เพื่อสิเฮ็ดบุญนำเพิ่น มื้อแลงก็คืองานกองบุญนะครับ งานกองบุญ งานกองหดมื้อแลงนะครับ เพิ่นก็ได้มีหนังกลางแปลงมานะครับ พอได้ผู้เฒ่าเบิ่งหนังเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นะครับ เพื่อสิเป็นการงานกองบุญนะครับ มื้อแลงกองบุญกองหดกองอันนี้ละนะครับ มื้ออื่นก็ตักบาตรเช้า ก็คือเป็นเสร็จพิธีนะครับ ก็ถ่ายทอด ทางด้านโซเชียลให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับว่าประเพณี อันเก่าแก่ นะครับ หรือว่าสิเป็น ทางด้านศาสนาอันเก่าแก่ นะครับที่ยังดำรงรักษาไว้นะครับพี่น้องก็ โมทนาบุญนำกันพี่น้องนะครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ เจริญเจริญในหน้าที่การงาน นะครับ ก็ห่างหายจากโรคภัยไข้เจ็บ นะครับพี่น้อง นะก็ให้โชคๆมันๆผู้เฮ็ดงานเฮ็ดการก็ให้มั่งให้มีนะครับผู้ใดเฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้ร่ำให้รวย นะครับ ผู้ใดมักเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็เอาขอให้มันหมานโชคๆมันหมานนะครับพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งทางวัดก่อนบัดนี่ บรรยากาศวัดบ้านจารย์หลอยร่มรื่นแต่ได้พี่น้อง นะครับนี่นะครับ บรรยากาศในวัดนะครับแต่ว่า คืออาจารย์หลอยได้บอกพี่น้องหลายๆคลิปเนาะครับตอนช่วงที่เอ้านกอิหยังมาตายก็รออยู่ในบัดนี้ จนแห้งมาเลย อาจารย์หลอยได้บอกพี่น้องตั้งแต่หลายๆคลิปกะนะครับคือว่าประมาณว่า วัดบ้านจารย์หลอยก็มี ศาลามีอันนี้ครับแต่ว่าเมมนี่บ่มีนะครับเนื่องจากว่า ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นก็ ยังถือเหียดถือของประเภทนี้เก่าแต่ว่าคันมีผ้าป่ามีหยังมากะ จักได้อยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าตกมา 2-3 ปีวังหัน2 ปีวังหันนะครับมันมีโควิดก็เลย อันนี้ไปที่แรกว่าสิตั้งเข้าเฮ็ดผ้าป่า นะครับ ช่วงอยู่น้ำหมอลำนะครับก็ว่าอยากเฮ็ดอยู่ดิแต่ว่าก็ จักสิว่าจังไดนะครับพี่น้องป้องปายเฮา สิตุ่มโฮมกันซ้ำใดนะครับ ทั้งกรุงเทพกรุงไทยทั้งบ้านทั้งหยังนะครับคนอยู่ในบ้านเฮาที่ไปเฮ็ดงาน ทั้งอื่นทั้งไกลนะครับก็สิตุ่มโฮมกันแนวใดนะครับพี่น้องก็เลย บ่ได้เว้ากันโควิดเข้ามาก็เลยแล้วมาเลยนะครับเลยนะครับจริงๆเมมก็ต้องเอาไว้ทั้งพี่นะครับพี่น้องหม่องศาลาเย็นพี่ หม่องเผาศพประจำพี่นะครับพี่น้อง ฮะ จังว่ากันนะครับเรื่องจังสี่เนาะมันก็ต้องเป็นเรื่องส่วนรวม นะครับการเฮ็ดเมมเฮ็ดหยังนี่ก็ต้อง เบิดหมู่บ้าน นะครับหรือว่าลูกหลานที่ เพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นอยากเฮ็ดผ้าป่ามานะครับเฮ็ดงานทั้งไกล ทั้งกรุงเทพกรุงไทยพุ่นละนะครับเพิ่นอยากเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดหยังมาก็จะมาตุ่มมาโฮมกัน นะครับอาจารย์ลอยก็ว่าอยากเฮ็ดนำเพิ่นอยู่ นะครับตั้งกอง ผ้าป่า นะครับให้ พี่น้องเฮาเทื่อผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนำนะครับพี่น้อง นะเอาเดี๋ยวจังว่ากันตัวนั้นพี่น้องครับอ่ะมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเลาะ เบิ่งในวัดนะครับเพื่อสิมา เบิ่งหีดเบิ่งข้องประเภทนี้เก่าแก่ นะครับทางด้านเฮ็ดกองบุญกองหด นะครับให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นะครับหลายปีแล้วนะครับพ่อใหญ่นี่เพิ่นเสียไปตั้งแต่อาจารย์หลอยยังเป็นเด็กน้อยอยู่ นะครับยังเป็นวัยรุ่นอยู่ นะครับนี่เขาจะเฮ็ดบุญนำเพิ่น นะครับเขาจะเฮ็ดบุญหาเพิ่นตั้งแต่ แต่พุ่นละแต่เพิ่นเสียไปพุ่นครับจนป่านนี้หัวแต่สิได้เอากระดูกเข้าธาตุ นะครับคันเว้าตามหลักก็คือเอาดูกเข้าธาตุนั่นละแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดบอกเพิ่น นะครับ ตามฮีตตามคองนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน นะครับด้วยความ อะไรล่ะด้วยความ ได้บุญด้วยความได้บุญนำกันได้พี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็เอาโศกๆมันๆนำกันสุขุสุขคน นะครับพี่น้องเบิ่ง ให้เป็นการปลงเพิ่นว่านะครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็เสียมาหลายปีแล้วล่ะคืออาจารย์ลอยว่านั่นล่ะนะครับ เอาโอเคคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวมันสิรบกวน ทางด้านเพิ่นนะครับอาจารย์ลอยก็ขออนุญาตถ่ายไกลๆไปละ เพราะว่าเพิ่นก็ทำพิธีอยู่ทางพุ่นนะครับก็เลยบ่อยากเข้าไปใกล้ปานใดนะครับพี่น้องอ่ะอยู่ดีมีแฮงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเด้อนะครับโศกๆมันๆร่ำรวยเงินทองครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม